อยากได้สมบัติไม่ใช่เหรอ
ที่ข้าพูดเนี่ยแกเชื่อข้าไหมวะเนี่ย ฮะ
ผู้ใหญ่ ข้ามานาน เองพูดอะไรเนี่ยนะจริงทุกคำ
เออ
แต่ครั้งนี้วะให้กูไม่เชื่อมึงหรอก
แต่นี่
นะ
ข้ายืนยันได้เลยนะข้าไปเห็นมาสองกระตานี่เต็มเต็มเลยรูปร่างมันก็เหมือนพวกเรานี่แหละเป็นคนธรรมดา
เลย
โธ่ยืนยันให้ฟังขนาดนี้ยังไม่จะไม่เชื่ออีกเหรอ
สวยไหมวะ
โอ้โหข้าบรรยายไม่ถูกเลยว่ะ เพราะข้าก็ไม่เคยเห็นใครที่มันสวยงามแบบนี้ผิวพรรณเองเอ้ยเหลือง แหมหน้าตาก็จิ้มลิ้ม
โอ้เลยแล้วแล้วแล้วมันแต่งตัวยังไง
มันมีผ้า
โอ้โอ้
คลุมอย่างนี้
โอ้แล้วแล้วแล้วยังไงอีก
เออเขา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 เรียกอะไรเบนเบนวะ
จงกระเบน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โหไอ้ผู้ใหญ่บ้า
เจ้ย
มึงเอาอะไรมาคุยเนี่ยนี่เอาคนอายุแปดสิบห้ามาคุยกับข้าเลยเหรอวะ
จะบ้าเหรอ
เอ้า
ข้ากล่าวว่าไม่เกินสิบหกสิบเจ็ดหรอก
จริงเหรอ
เออ
หกสิบเจ็ดเหรอ เป็นไงสวยไหม
โอ้โห บรรยายไม่ถูกเลยว่ะหุ่นมันนี่นะแล้วผิวพรรณมันนี่นะเหลืองดังทอง
เออเลยเฮ้ย
จริงๆอย่างนั้น
กูอยากเห็นแล้วว่ะ อ่ะ
เอาไปกันเดี๋ยวนี้เลยดีมั้ย
แล้วเองจะไปบอกเมียข้าเชียวเนาะ
เฮ้ยข้าไม่ปากหมาเอ้ยไม่ใช่ข้าไม่ปากสุนัขกันหรอกแหม
เออ เออดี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 เฮ้ยหันไปดิไปดิ
เออก็ดีเหมือนกัน
ผู้ใหญ่กำนั
เอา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 ไอ้ไผ่เอาไอ้ไผ่
น ผู้ใหญ่กำนันครับ
โอ้นี่
นี่มันบ้านะเนี่ย
เออแล้วมันแต่งชุดนี่มาเนี่ยมันจะไปงานวัดงานบวชอะไรที่ไหนวะเนี่ย
วัยรุ่นวัยรุ่นกำนัน
เฮ้ยแล้วแล้วเอ็งจะเอาไงวะกำนัน
เฮ้ยไม่ได้เว้ย วันนี้ไม่ได้เพราะว่าคันนัดกับลูกบ้านไว้อย่างนั้นพรุ่งนี้เช้าเฮ้ย พรุ่งนี้เช้าเจอข้าที่เชิงเขา
ตั้งแต่เช้านะ
เออเช้า
ถ้าเผื่อมันสายแล้วมันจะร้อน
เฮ้ย ให้เมียข้ารู้นะเว้ย
ไม่โอ้เห็นข้าเป็นคนปากหมาไม่ได้
ก็ไปก่อนนะพรุ่งนี้เจอกันนะเออ
ได้
เฮ้ยกำนันไปด้วย
อะไรกัน
ไปไปด้วย
ได้เองไปอะได้แต่ถ้าเองไปชุดนี้นะข้าไม่ให้ไปเลยเว้ยเฮ้ย
อืม
ไม่เอาแล้วข้าก็ไม่เดินด้วย
เซ็งเลย
หลวงพ่อผมได้พระมาใหม่ให้หลวงพ่อดูหน่อยสิ
โอ้โห โอ้โห
เป็นไงหลวงพ่อ
นี่มาทีไรแสบตาทุกทีโอ้โห
ดียังไงหลวงพ่อ
รักษาให้ดีนะโยมนะ เฮ้ยหมูอ้วน
ทำไมท่านมหา
เอามาจากไหนเอาไปคืนเขาเลย
คืนทำไม
พระไม่สบาย
ไม่สบายยังไง
เอา ไม่ได้ยินหลวงพ่อเขาพูดเหรอ
พูดว่าไง
เอาไปรักษาให้ดีนะ <laughs> แสดงว่าพระป่วย ทะลึ่ง ท่านมหานี่มาด้วยนะ ให้รักษาเนี่ยหมายความว่าเก็บรักษาให้ดี เออหลวงพ่อครับ นิมนต์ช่วยดูให้กระผมหน่อยครับ ไหนองค์ไหน นี่ มาทั้งกุฏิเลย เออหลวงพ่อครับ สรรพคุณเป็นไงบ้างหลวงพ่อ ลดไข้บรรเทาปวด
พระเนี่ยเขาเรียกพุทธคุณ
อ๋อพุทธคุณเป็นไงบ้างครับ ดีไหมครับ
ดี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 ทุกองค์
ครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คนใส่แล้วล่ะว่าจะดี เลว
นโยมนะ พ่อหลอกด่าเราเปล่าวะเนี่ย
จะมาเป็นพระ
ไปว่ากันได้ นี่หมูอ้วน
ทำไม
<laughs> เจ้าคณะอำเภอ
องค์นี้เจ้าคณะอำเภอ
นี่
ไม่เท่าไหร่ นี่องค์นี้เจ้าคณะจังหวัด
ไหน อุ้ย มาทั้งจังหวัดเลย เดี๋ยว
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่ไหมหลวงพ่อ หลวงพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลวงพ่อ
เดี๋ยวหรือว่าแกมีเจ้าคณะประเทศ
บ้าเหรอโอ้ยตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องอะไรวะ
หลวงพ่อ
เออ
ตอนนี้ลูกชายกับเขาอ่ะโดนผีเข้า ตอนนี้ชาวบ้านแตกตื่นกันใหญ่เลยอ่ะนิมนต์หลวงพ่อไปดูสักครั้งเถอะ
เออหลวงพ่อไปช่วยมันหน่อยเถอะ
เออ
ลูกทิศเท้าทิศเท้าทิศเท้าบ้านอยู่หมู่ไหนอะ
โอ้ยผมรู้จัก เดี๋ยวผมพาไป
ทำไมต้องเป็นไอ้นี่
ไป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 หลวงพ่อเร็ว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 มันชาวบ้านเขาแตกตื่นกัน
เอ้ยไม่ต้องจูงอาตมาเป็นพระเดินเองได้
ครับ
ทิศเท้า
หลวงพ่อมาเร็วเร็วเร็วดูนี่อยู่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรแล้วหลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อมาแล้ว
เฮ้ยแหมทำเป็นนิ่ง นี่จะออกแล้วไม่ออก นี่เจ้าคณะอำเภอมาแล้วโว้ย
ของกูเจ้าคณะจังหวัดมึงออกไปเลย เอาน้ำมา
อ๋อ นี่ครับ
นี่คือน้ำมนต์น้ำอาตมาขอแห้ง
ก็โถหลวงพ่อเสร็จงานนี่ก่อนไปฉันที่วัดก็ได้ จะหิวเลยตอนนี้อ่ะ
กลับไกลเหมือนกันนะมา อาตมาจัดการเอง
โอ้อ่านน้ำมนต์
อืม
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 อุ้ย อ่ะ
โอ้นะโมตัสสะนะมะนะโมนะนะนะโมตะนะโอมนมม โอม
โอ้
เงียบไปแล้วหลวงพ่อ
อืม โอ้โห โยม จะมาก็ช่วยได้แค่นี้แหละ คนเราอ่ะ ทำกรรมอะไรไว้ กรรมนั้น จะกลับมาตามสนอง จะฟื้นขึ้นมานะ หมั่นทำความดีนิยมนะทำบุญทำกุศลแล้วก็ถือศีลห้าอย่าลืมล่ะ
ครับหลวงพ่อ
อาตมาไปละ อืม อืม ไป หิวน้ำนะ
เบื่อจริงๆเป็นเด็กวัดเนี่ยถือแต่ไม้กวาดน่าเบื่อโอ้โหเหนื่อย พี่พี่ พี่ พี่ไผ่ พี่ไผ่เหรอ พี่ไผ่ พี่ไผ่
อืม อ้าว
วิลลี่
เฮ้ยกำลังฝันดีเลยเจอแกฝันร้ายเลยฉันน่ะ
ฉันจะมีมีเรื่องมาบอกมาบอก
มีเรื่องจะบอก
เออ
เรื่องอะไรวะ
ไอ้ไอ้นนนนสองตัวนนนนไปนนนนนนนสองตัวนะ
ไอออสไก่แมวนี่วะ
ใช่
ทำไมวะ
ฉันไปแอบได้ยินมันวางแผนกันจะไปเอาสมบัติที่ถ้ำลับแลพี่
ทุย
ช่วย อย่าเสียงดังดิ
ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักเชื่อฟังหรอกหลวงพ่อเขาก็บอกแล้ว อย่าไปของเขาอย่าไปเอาของเขา
เงียบเงียบ
รีบไปกันหน่อยเว้ย
มา
สามคนนั้นรออยู่เออ
ไปไป วันนี้นก หมูป่าเก้งกวางไม่มีสักตัวเลย จะได้ไปขายตลาดนัดบ้าง เออ นกสักตัวยังไม่เห็นเลยพี่ ข้าก็ว่า เฮ้ยมึงก็รอกูด้วยสิวะ
เร็วๆหน่อยเดี๋ยวอีกสามคนนั้นก็รออยู่ อ้าวมานู่นไง
มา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  เป็นไง
ถ้างั้นเราเดินทางกันต่อดีกว่าไป
อืม
ที่เรียก ท่านมาวันนี้นะไม่มีอะไรหรอก เพียงจะบอกว่า เราต้องรู้จักกฎระเบียบของสงฆ์ ทำตัวให้อยู่ในวินัยของสงฆ์ พระ ฟังเพลง คาราโอเกะ มันไม่ถูก พระ มองสีกาเดินผ่าน มันไม่ใช่ พระ ให้เด็กไปซื้อของ ไม่อยู่ในที่เปิดเผยหมายถึงว่าใส่ถุงทึบ หิ้วอะไรมาก็ไม่รู้ตอนเย็น แล้วเข้ากุฏิหายเงียบ มันไม่ถูก เราเป็นพระสงฆ์ ต้องเป็นผู้นำ ให้ญาติโยม รู้จักสิ่งไหนชั่วและดี อาตมา ก็ขอร้อง ให้ท่านเลิก ประพฤติตัวสมัย ถ้าขัดคำสั่งของสงฆ์หรือว่ากฎระเบียบของวัด อาตมาก็จำเป็น ที่จะต้องให้ท่าน ลาสิกขา หวังว่าท่านคงเข้าใจ ไปทำหน้าที่ภารกิจของสงฆ์ได้
ทำอะไรของมันวะไอ้ไผ่ เออดูจะให้ข้ารอ ป่านนี้มันยังไม่มาอีก แม่เมื่อไหร่มันจะโตสักทีวะ
พ่อกำนันครับ ยืนรอใครเหรอครับ
ไอ้ไผ่ลูกน้องข้าเนี่ยนัดแล้วมันไม่ยอมมาเนี่ย
สู้เด็กวัดก็ไม่ได้ตื่นก็เช้า
ไม่รอเลยวะไปดีกว่า
กำนัน มาแล้วครับกำนันครับ
เออ
กำนันโอ้โห
ทำไมถึงมาช้าลูก
ปะโทกำนันพายเรือมาดีๆอ่ะเรือรั่ว
เดินรถทำไง
โอ้โหว่ายน้ำมาดิกำนัน โอ้โห
น้ำขุ่นๆเลยว่ายน้ำแต่ตัวไม่เปียก
โอ้ ไอ้น้ำ
ไป
ไปไหนเล่า ดึงดึงอย่างเดียวบ้านนะ ย้ายเป็นกำนันมั่งกันแล้วไป กำนันรอด้วยผีหลอกกลางวันอีกแล้วไอ้บ้ากูตกใจ เนี่ยเหนื่อยนะ เออจะไปไหนนะกำนัน
เอ้าก็เดินตามไปดูหมู่บ้านเนี่ย
หมู่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำนัน
ทำไมเล่า
จะไปไหนครับเนี่ย
เอ้าก็ไปเดินตูลูกบ้านนะสิ
ไม่ต้องเดินในป่าแล้ว
อ้าวไม่ใช่เดินยังไงมันก็ต้องไปอย่างเงี้ยล้อๆเรื่อยไปอย่างนี้แหละ
ถนนมีเยอะแยะนี่กำนันอ้าวเดินในป่าระวังเสือกินนะกำนัน
เฮ้ยไอ้บ้าอยู่ในป่าก็ห้ามพูดเรื่องเสืออ่ะถ้างั้นมันขึ้นหน้าเลยมันขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้า
ทำไม โอ้ก็ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะเขาบอกว่าเดินตามกำนันเสือไม่กัด
นกรู้จริงนะรู้จริงไปไป
ยังไงขอให้กัดคนเดียวนะ
มาเดินอะไรก็ไม่รู้ อะไรวะ แล้วนัดบอกเช้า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  ป่านนี้ไม่เห็นโผล่เลยอะไรวะ
ผู้ใหญ่ โอ้เฮ้ย เฮ้ย โทษทีวะที่มาช้าเฮ้ยรอนานไหมวะ
ไม่นานเท่าไหร่หรอกแล้วบอกจะมาเช้าเช้าไง
โอ้โหก็รีบมาแล้ว
แหมรีบ
แอบเมียมา
โอ้โห ข้ออ้างทั้งนั้นแหละ
ไม่อ้างนี่เรื่องจริงมึงจะไปถามไอ้ไผ่ดูจริงป่ะ
จริงครับ
ใช่ไหม
อ๋อ
โอ้ แล้วแล้วเอาเอาเอา
พูดพูดไปก็เรื่องมาก
เอาแล้วนี่เอาดาบมาทำไมสองเล่ม
อ่ะข้าวดาบมาฝาก
อ๋อ
ไอ้นี่แหละสำคัญ ขึ้นเขาลงห้วยเข้าป่า ช่วยเราได้
เออขอบใจที่เป็นห่วง
นาย
ฮะ
ทำไมไม่เตรียมมาจากบ้านเรา
โอ้ไอ้ไผ่ ดาบกูไม่ที่ไหนเล่า พูดสูง
เอาไอ้บ้า กูเอาไอ้นี่มาฝากเหมือนกัน
ขอบคุณครับขอสักกึ๊บนะ
เออ
นั่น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 โอ้โห วิวเนาะ
ชื่นใจ
เอายังไง
ไปไปออกไปเร็วไปใจก็ร้อน
ไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวไอ้ไผ่เดี๋ยวไปลิงกัดไอ้หาแล้ว
ยังไม่ไปก็วางเวงแล้วเนี่ย ลิงเพียบเลย กำนันรอด้วย
เฮ้ยเอาว่าพวกเราแยกย้ายกันหาดีกว่าวะ
เออข้าก็ว่างั้นแล้วว่ะ
ถ้าขืนยืนอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย มีหวังไม่ได้สัตว์ป่าสักตัว
ได้ได้พี่ได้เอางี้
ไป
ไปสามคน ไปทางนู้นข้าสองคนไปทางนี้
ไปเว้ย เจอกันที่เดิมหรือเปล่า
เจอที่เดิม
เฮ้ย พวกเนี่ย มันให้ของดีกู เหรอพวกไหนพี่พวกเราต้องตามไป เฮ้ย วางปืนลง พวกมันมีทอง ให้มันพาไปเอาทองนะ เฮ้ย ไอ้ ข้าจะดูต้นทางให้
น้องสาว
แม่นาง พี่ก้อนสาว
น้องสาวรอเดี๋ยว ระวังระวังหน่อยโอ๊ต
เฮ้ยแม่มึงก็รอกูด้วยสิ
โอ้โห เขาว่าเราเจอปากถ้ำเลยว่ะไอ้ออส
เออ ถ้ำนี้มันสวยงามจังวะ
มันต้องมีของมีค่าอยู่ข้างในแน่ๆ เข้าไปดูกันดีกว่า
ดีเหมือนกัน
ไป ไหนวะทอง
อยู่นี่จ้านี่จ้าอย่าฆ่าฉันเลยนะไว้ชีวิตฉันเถอะ
มา เร็วสิออกมา ไปลุกอันนี้
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ลุกสิ ไป เร็ว ไป นั่นลง ไหนทองพี่
ของพี่
สองคนนี่ล่ะ จัดการมัน เฮ้ย เฮ้ย เอาไงต่อพี่ กลับ ไป
เร็วหน่อยวะ
ไอ้แมวไอ้แมว
อะไรของเองวะ
ข้างล่างอ่ะ มีแสงอะไรรู้ไหมแวววะ
เออเดี๋ยวข้าลงไปดูให้
ระวังด้วย
นี่ไง โอ้ย เฮ้ยไปไป ไม่ออน
สักทีนึงเว้ย
อ่ะข้าให้เอง
เฮ้ยทำไมถุงกูก้อนเล็กอ่ะ
ข้าเป็นคนเจอเว้ย
แล้วมึงไม่หยิบมาเยอะๆอ่ะ
วันหน้ากลับมาเอาใหม่ได้
โอ้โห
ข้าว่าเรารีบออกไปจากที่นี่เถอะ
อ้าวแล้วผมไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้ใหญ่
เออ
เออ
ระวังตัวระวังตัว
เออเออเออไม่ต้องห่วงข้าหรอก
ทางดีๆก็ไม่พาเดินนะเนาะ
ว้าวเฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยผู้ใหญ่เฮ้ยเฮ้ย โอ้นี่มันลับแลจริงๆวะเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นกับตาก็ไม่เชื่อนะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยมันสวยจริงๆนะ
เฮ้ย ว้าวโอ้โห อะไรวะเนี่ยอลังการจริงๆเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงวะเฮ้ยนี่ดูสิเออ
เราบอกแล้วไหมล่ะ
ไหนอยู่ไหน
ก็นั่นน่ะสิ
เออ
ข้าก็ยังไม่เห็นเหมือนกันเนี่ย
และไอ้ไผ่มึงเห็นไหม
ไม่เห็นนะ
เออเฮ้ย
แต่ข้าว่าเดี๋ยวเอง
เลิก
เชื่อข้า
ก็นั่น
โอ้หลอกก็เปล่า
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเอ็งเห็นที่ข้าเห็นไหมวะ
นั่นไงข้าว่าแล้ว นี่แหละวันนั้นที่ข้าก็เห็นเห็นแบบนี้แหละ
ต้องไปดูใกล้ๆ
ไปดูไหม
เออไปไปไปกันนิดนึง
ต้องระวังตัวด้วยเออ
โอ้โหเก่งอย่างนี้
ก็มีมาไม่ยอมไม่
เฮ้ย โอ้กำนันรอด้วยสิ
เจอผู้หญิงไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยผู้ใหญ่ แล้วแวบๆหายไปตรงไหนวะ เฮ้ยโอ้ยอะไรวะอาชีพหายลึกอย่างนี้มันจะเข้าไปยังไงโอ้ ฮะ
ไม่เข้าไม่เข้าก็ไม่รู้สิ
เออ
ใช่ไหม
ใช่ นี่เองจะเข้าเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว เอามึงเอง เอาไป
ของฉันล่ะพี่
เอา
แค่นี้เองเหรอ
โอ้ย กูเป็นคนพาพวกมึงมา ได้แค่นี้มึงก็ดีแล้ว มึงจะได้นักหนานี่ เฮ้ย <laughs>
ร้อนว่ะ เฮ้ย ตรงนู้นมีสระด้วย เออจริงด้วยว่ะไปไปล้างหน้ากัน
ไปอะไรของมันวะ มันบ้าหรือเปล่าเนี่ยน้ำเนื้อที่ไหนไม่เห็นมีเลย เอาเอาเอา เอา เอาเข้าไปเอาเข้าไป
เอาสักหน่อยไหมพี่
พวกมึงบ้าหรือเปล่าวะ
นิสัยไม่รู้เว้ย นิสัยจริง ข้าจะโดดแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยตาฝาดหรือเปล่าวะจะอะไรของมึงวะ โอ้ยพวกมึงประสาทแดกหรือเปล่าวะ
ไปเว้ยออส เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าเรากลับมาที่เดิมไวออส
ข้าก็ว่างั้นแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หรือมันเป็นเพราะสมบัติบ้านี่วะ
เฮ้ยมึงยังมีแผนนะ เฮ้ยทองใครทองมันนะเว้ย
ทำไมองค์ไม่เอามันแล้ว ไม่เอาไปเลย
มึงพูดเองนะ เออมึงไม่เอาเรื่องของมึงไอ้ขี้ขาด เฮ้ย นั่นไงกูเห็นแล้วทางออกอยู่นั่นน่ะ
เป็นไรของเองวะ
นั่นน่ะทางออกคนเดินเยอะแยะมึงไม่เห็นเลยไง มึงไม่ไปกูไปก่อนละมึงไม่มาเรื่องของมึงนะ ได้กลับบ้านแล้ว